นั่งรถไฟเที่ยวโตเกียวลุยดินแดนเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์สำหรับการเดินทางไปยัง The Making of Harry Potter แนะนำให้นั่งรถไฟสายเซบุอิเคบุคุโระมาลงสถานีโทชิมะเอ็นพอออกจากขบวนก็จะเจอกับชานชาลาที่ตกแต่งให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเข้าสู่โลกของแฮร์รี่พอตเตอร์เดินจากสถานีนิดเดียวก็เจอกับทางเข้า The Making of Harry Potter ผ่านประตูเข้ามาก็จะเจอกับโถงกลางขนาดใหญ่และทางซ้ายมือจะเป็นโซนสินค้าเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นไม้กายสิทธิ์ขนมในเนื้อเรื่องชุดนักเรียน แน่นอนว่าหลายคนก็คงจะไม่พลาดซื้อชุดของเหล่าพ่อมดแม่มดและเวลานี้ก็ตรงกับรอบการเดินทางท่องเที่ยวของเราแล้ว ซึ่งภายในก็มีหลายโซนมากๆ มีฉากในภาพยนตร์ให้เราสามารถบันทึกความทรงจำดีๆได้อย่างเต็มอิ่ม ความสำคัญที่ไม่ควรพลาดของการมาที่นี่ก็คือ การเรียนรู้กระบวนการสร้างภาพยนตร์ ซึ่งที่นี่ก็มีให้ได้ดูได้ศึกษาแทบทุกกระบวนการ เดินครบจนจบผลออกมาว่าเราใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงเลยทีเดียวขนาดเดินดูเร็วๆยังกินเวลาขนาดนี้ ใครจะมาเคลียร์ตารางเที่ยวให้ดีกันด้วยนะครับสำหรับสายช็อปที่โตเกียวเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าย่านชิบูย่ามีสาขาใหญ่ของแบรนด์ต่างๆ เยอะกว่าย่าน